มาสัมพุทธัสสะ และเรียนเชิญท่านผอได้ถวาย นะครับเมื่อพระสงฆ์พระเถรานุเถระได้เมตตา นะครับขึ้นสู่ศาลาการประเรียนแห่งนี้ก็จะได้เริ่มต้นพิธีการเป็นลำดับสืบต่อไปครับ และเรียนเชิญท่านผอได้ถวายนะครับได้สายสิญจน์และโถน้ำพระพุทธมนต์ จากนั้นเรียนเชิญท่านผอฟ้าได้เป็นประธานเปิดกลวยถวาย เรียนเชิญทุกท่านถวายความเคารพพร้อมกันครับ ครับเรียนเชิญท่านผอฟ้าที่เก้าอี้รับรอง ในลำดับต่อจากนี้ไปจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีการ วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ
สาธุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโน
ครับขอเรียนเชิญ
ยาราธาสรตนาสยาสสาธุกังนะโมตาสวะทุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิกานะโมการานุภาเวนะสุวันติ นังตุตตาราตสังฆโวอนาตุราชกามันตา ละโมตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปมาโตจะธัมเมสุเอโตวตาตตาสมนานันจะตาสนา สาชิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมังพุทธัสสะโร อายรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิดัมปิโพเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหจยโนจยาเตนะสัจเจนะกาหามิตาจกิริยมนุตตรังอาวาทิตวาธรรมพลังปริตวาโอปายสาจกิริยมกะสหัสสันติปากาอปา สหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตรธรรมานุภาเวนะอาทังคิกมัคคานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเว
อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับ ครับเรียนเชิญท่านผอ.ฟ้านะครับได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านพระครูสมุพรศักดิ์ติสวังโสท่านเจ้าอาวาสวัดช่องลม ครับโอกาสนี้ทางชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินได้ได้มอบ
ยันตัวโพธิ
ยามุเลป
ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิอปราชิตบังลังเกสีเสปทวิโกทะเลอภิเสเก วะติตุนาคาตา ทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทัก
ครับครับก็การถวายรางวัลได้เสร็จสิ้นลงไป ในลำดับต่อจากนี้
วหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโส ยะถา
กราบเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชิ
โห หิจยาตุจยมังคะเลอปราชิตปังลังเก
เอกจัก
สี เส
โอจังหัน
อภิเส เก
ยา
ตาป
ทัสสะวิสุราชา
พุทธา นา
สัพเพเทวาสัพพะสัตตารักขันตุสัพพทาเท
อาคา ปะ โต ปะโม
นะ
ตติตุนาคา
มัทละเตเชนะสัพพโสถี
ตุปทังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัม
ชินีนะครับ
จากแบบ สวยเจริญพรโยม
นะครับทุกท่านได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับที่ทางด้านหน้านะครับ ที่ จากรู้
ญาณังนันทิวัฒโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกตังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุวิทังพมจาริสุปทากินะวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทันตาเท ปทากิเน ยันโตโพ เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกปะโตปะโมทติตุนาคาตังสุมาปทากินาปทากินานิกตวานรปังตาเตเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปังลังเกเสเสปทวิ
ตตุเยตังกัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทาเท ปทากิเน
สัพเพพุทธา
ปรัมปตาปเจกายังชยัง
เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับแล้วก็ ท่านผอ.ฟ้าวันนี้ก็มาร่วมในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ปล่อยปลาในโครงการพระราชดำริโคกหนองนานะครับเป็นปลาสวายจำนวน หนึ่งพัน ตัวครับ
แล้วก็สำคัญเนี่ยที่ผอได้มาเพราะว่าเป็นใจที่จงรักภักดีต่อท่าน อ่าพระองค์อยู่แล้ว แล้วก็สำคัญเนี่ยทางวัดช่องลมเนี่ยค่ะพอมีกิจกรรมอะไรก็จะแจ้งทางผอซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราคนไทยจะได้แสดงพลังนะคะจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านทุกๆพระองค์นะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่คนไทยหรือวัดวาก็เอ่อ อยากให้ทำแบบวัดช่องลมหรือวัดแหลมทองนะคะเวลามีกิจกรรมอะไรก็ผอก็ถ้าไปได้ก็ยินดีในการที่อาจจะได้แสดงพลังของคนไทยนะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะแล้วก็สำคัญที่ว่าให้น้องพูดเนี่ยเพราะว่าน้องตูนเนี่ยมีอะไรก็ทางพระอาจารย์ก็จะประสานผ่านน้องมาค่ะ
เมื่อเริ่มตั้งแต่ปีไหนนะ โครงการ
โครงการนี้เริ่มประมาณได้หกปีแล้วครับ
อืม
ที่ได้นะครับทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโครงการโคกหนองนาในการนำศาสตร์พระราชานะครับมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่โดยมีการปลูกทั้งไม้ยืนต้นผักสวนครัวแล้วก็พืชผักนะครับเพื่อนำแจกจ่ายให้ชาวบ้านในชุมชนนะครับแล้วก็ท่านผอ.มาตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่ตั้งแต่ปีเริ่มต้นเลยครับ
ช่วงแรก ตั้งแต่เริ่มทำ
ผอ. มา มาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาดูนะครับมาปล่อยปลาที่นี่สองครั้งแล้วครับ
แต่ว่าเรื่องโครงการเนี่ยนะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ว่า ควรสนับสนุนแล้วก็น้อยวัดที่จะทำแต่ว่าโครงการเนี่ยถือว่าอย่างผัก ในช่วงที่ได้ผลก็ได้แจกจ่ายประชาชนนะประชาชนก็ได้ เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งบางบางครอบครัวก็ลำบากใช่ไหมคะก็ได้ผักจากทางวัดไปถือว่าเป็นดีแล้วก็เป็นการสนอง นโยบายของทางพระองค์ท่านด้วยนะคะที่เศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่พระองค์ท่านตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
งานค่ะ